สีทองน้อย สีทองน้อยออกมาก่อนเลยคะโอ้สีทองน้อยกินหญ้า กินหญ้ากินสมุนไพรเนาะกินสมุนไพร สีทองน้อย ช่อผกา ช่อผกาเข้ามาเหรอช่อผกา น้องบุญเรืองเหรอน้องบุญเรืองอ๋อน้องบุญเรือง อาจารย์ปี สาวจำปีช่อผกาจำปี แม่ผสมสี แม่ผสมสีอยู่นี่เหรอผสมสี ผสมสี อ่าสีอ่อนหางมน สีอ่อนหางมนราตรี ลิขิต ลิขิต ราตรีลิขิตพิสมัย พิสมัย รัชนีอภิสมัยพิสมัยตอบพิสมัยจ้า พิสมัยจ้าพิสมัยจ้า รัชนีจ้ารัชนี รัชนีจ้าอนวรัตน์ นวรัตน์อยู่บนนี้นวรัตน์โอ้นวรัตน์แข็งแรงนะนวรัตน์ ไพโรธไพโรธ ไพโรธลิขิต ช่อพกา สมบัติสมบัติ รัชนีรัชนี ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่ก็ฝากคลิปอันน่ารักน่ารักของน้องๆเหมียว ที่ รอรับหลวงปู่กัน ขอนำภาพความสุขนี้ส่งยัง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุข มีความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกประการทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ